ส่งงานนะผมวันนี้ IZUSU 300 นะอันนี้เครื่องตัวนอกนะครับ ลูกค้ามาจัดการเอา เรียงนะครับหม้อก๋วยเตี๋ยว8 นิ้วเรียง6นะฮะ304แท้อย่างหนานะครับช่วยนับแปลนถอดได้นะครับผม โอ้ยึดแน่นหนาถาวรเหล็กรัดเลส304แท้นะฮะอันนี้หน้าใหญ่นะครับ ไม่ขาดง่ายเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนใช้เป็น1 นิ้วนะอันนี้เป็นนิ้ว2นะครับ ขาดยากครับ ก็หม้อก๋วยเตี๋ยวก็เป็นงาน304แท้อย่างหนาไร้รอยเชื่อมนะ เดี๋ยวฟังเสียงกันครับ